สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ปีสองห้าสองแปดนะครับ เป็นเหรียญพิเศษครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า หกสิบ พิเศษนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ ด้านล่างก็จะตีปีพศสองห้าสองแปดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกะไหลทองนะเพื่อนๆลองชมดูกันนะครับ เหรียญนี้พิเศษตรงที่ หลวงพ่อโตนะครับ ได้รับการปลุกเสก จากหลวงปู่ดู่นะครับ วัดสระแกปลุกเสกเดี่ยวก่อนหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะเข้าพิธีใหญ่ที่ วัดพนัญเชิง ส่วนที่วัดพนัญเชิงนี่ก็จะมีหลวงพ่อหนอ วัดกลางท่าเรือหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งหลวงปู่เทียมนะครับ วัดกษัตรา และ เกจิคณาจารย์อีกหลายท่านนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าพศสองห้าสองแปด เพื่อนๆดูริ้วรอยการกระแทกนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้เหรียญธรรมชาติเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยในการกระแทกเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนต่างๆนะฮะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆชมดู นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหลักร้อยเพื่อนสวยๆก็จะอยู่ประมาณเกือบถึง หนึ่งพัน บาท นะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็มีเหรียญเก๊ เหรียญหลวงพ่อโตนี่ต้องบอกว่ามีเก๊เยอะนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะเหรียญปีหนึ่งเจ็ด ปีสองแปดปีสามสาม ปีศูนย์สี่ นะส่วนที่เป็นเหรียญหยักนะครับคล้ายเหรียญทรงพุ่มค่าบินก็จะไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าไม่ได้ตีปีพศ นะครับเราพลิกมาด้านหลังเพื่อนๆเราจะเห็นหูเหรียญนะครับ ความเป็นธรรมชาติของการเจาะหูเหรียญเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูหูเหรียญ เราจะเห็นว่า ธรรมชาติของหูเหรียญ ไม่มีซ้อนไม่มีแอ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ยันก็จะวิ่งชนขอบเลยยันนี้ก็เป็นยันของวัดพญาตหลวงปู่กันวัดพญาตนะครับก็เป็นยันที่ สาย วัดพญาต นะ นำมาใช้นะครับยันนี้ก็เป็นยันที่หลวงปู่ดู นะครับ ได้นำมา ใส่ในเหรียญปีสองแปดเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ปลุกเสกเดี่ยวก่อนหนึ่งครั้งนะครับความพิเศษนะครับ ก็จะมีอักษรจีนลงมาแล้วก็จะเขียนว่าแปดสิบเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็เขียนว่าวัดพนัญเชิงกรุงเก่า อ่าเพื่อนๆมาดูตัวตัดกันนะครับ สภาพเหรียญค่อนข้างที่จะสวยงาม ตัวตัดนี่เราก็บ่งบอกถึงยุคนะเพื่อนๆ ยุคยุค ไหนยุคไหน นะครับเดี๋ยวผมจะย่อนิดหนึ่ง ทำกลางคืนเหรียญกระไหลเนี่ย จะสะท้อนให้เพื่อนๆดูนะครับ ระยะห่างของฟันการย้อยนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวผมปรับโฟกัสนิดนึงครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยสะท้อนแสงมากเลย จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พยายามจะเอียง ให้เพื่อนๆดู นะครับ ระยะห่างของฟัน ดูที่กระไหล นะครับพื้นกระไหลพื้นเหรียญ เวลาผมเอียงเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับ เราจะเห็นความเป็นธรรมชาติ ของเส้นเสี้ยนนะครับ เวลา ปั๊มเวลากระแทกลงไป เพราะเป็นปั๊มตัดข้างครับ นะ เพื่อนๆลองดูนะครับตัวอักษรเอกลักษณ์ของวัดพนัญเชิงเลยก็จะเป็นคลื่นนะครับ ตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาไทย เราจะเห็นการแกะของบล็อกนะฮะรอยต่อของอักษรแต่ละตัว นะครับดูขอบเหรียญครับ เดี๋ยวผมใช้แว่นขยายตัวใหญ่ช่วย เพื่อนๆลองดูนะครับลองดู เหรียญกระไหลขอบด้านข้างก็จะมีความคม นะครับ เจอไม่มั่นใจอย่าเช่านะเพื่อนๆมีเกนะครับ ให้ดูตัวตัดข้างอีกครั้งหนึ่ง จะย้อยประมาณนี้ก็มีเนื้อทองแดงด้วยเพื่อนๆก็มีกระไหลทองมีทองแดงน่าจะมีเนื้อเงินแล้วก็มี กระไหลเงินด้วยแต่ที่ผมถืออยู่นี่จะเป็นกระไหลทองนะเพื่อนๆเพราะว่าพระวัดพนัญเชิงนี้ บางปีก็ไม่ชัดเจนเพราะมีการจัดสร้างกันทุกปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบไม่มั่นใจก็อย่าเช่านะครับเพราะว่าหลวงพ่อโตนี่ผมบอกเลยว่า เก๊ดี และก็เก๊มาหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆดูใบหน้าของท่านนะครับ เหรียญ ทองแดงกระไหลทอง เราเห็นความแห้งของกระไหลนะครับ เป็นแผ่นฟิล์มบางๆเห็นเส้นเสี้ยนที่วิ่งลงมานะครับ ลองดูตามพื้นนะครับ ตามซอกตามพื้นเราจะเห็น เวลาผมขยับเหรียญเราจะเห็นเส้นเสี้ยน ที่ตัวยันเราก็จะเห็นนะ ความขรุขระของผิวตัวยัน ความเป็นคลื่น ตะปุ่มตะป่ำของตัวยันอักษรเป็นเอกลักษณ์ของวัดพนัญเชิงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบ นะฮะไม่มั่นใจก็อย่าเช่า ถ้าเช่าไม่แพงก็เช่ามาศึกษากันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ